ขณะนี้เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ซึ่งในป่าปิดเนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะมืดเร็วนะครับ ตอนนี้ค่อนข้างจะ เริ่มมืดแล้ว นะครับ ขนาดห้าโมงเอง นะครับ เราอยู่ที่ความสูงประมาณ สี่ร้อย สี่สิบ กว่าเมตรนะครับ ตอนนี้ ในบริเวณอุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นนะครับ ที่เป็นค่าย ห้าหนึ่งเก้า เหนือลำธารเล็กๆที่เราพักวันเมื่อคืนนะครับ พอเราเดินขึ้นมาตามลำน้ำลำห้วยเรื่อยๆเนี่ยครับจะพบกับโอ้โห ผาหิน กี่เมตรพี่โอ ผมว่ามันสูงมากเลยนะ เป็นผาหินที่สูงนะครับ แล้วก็ น้ำตกลงมานะครับ น้ำตกลงมา ประมาณพี่โอวิเคราะห์แล้วประมาณ ยี่สิบสามสิบเมตรแล้วกันนะครับ สูงและและสวยครับ สวย บอกเลยว่าสวยครับ โอ้โหเหลือเชื่อครับที่นี่ ว่าเจอน้ำตก สวยสวยอยู่กลางป่า นะครับ แต่ก็มีต้นไม้ล้มขวางอยู่นะครับ น้ำตกกลางผืนป่านะครับอุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็น บริเวณค่ายห้าหนึ่งเก้า นะครับ งดงามมากนะครับงดงามมาก นะครับ เป็นลำธารขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ แต่ผมว่ามันสวย โอ้โหงดงามจริงๆนะครับ เย็นสบายมากครับตรงนี้ เหมือนเป็นโอเอซิสกลางป่าเลยผมว่า